สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมผมก็มาพบตามสัญญาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วดูดูเลโก้จีนนะครับผมซึ่งจะเป็นเอ่อในเรื่องของ Transformer นะครับผมก็จะมีทั้งหมด แปด รูปแบบนะครับแปดตัวแล้วก็มีพร้อมยานพาหนะนะครับผมผมก็เลยสัญญาว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะนำมาประกอบและก็มาเล่นรวมร่างให้ชมนะครับผมจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับดีไม่ดีอย่างไรมีลูกเล่นพิเศษตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมผมก็ขอขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนี่เอาตัวที่แรกเลยปาดเห็นไหมครับโอ้โหปูบโอ้โหลูกเล่นปาบนะฮะไอ้ปูบโอ้โหสะใจจริงๆเลยครับผมนี่แหละครับบับเบิ้ลบีนะครับผมผมชอบตัวนี้มากที่สุดเลยครับพอมาประกอบรวมร่างทั้งหมดแปดตัวนะครับเนี่ยแปดรูปแบบแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ว่าเขาแถมมาแบบพิเศษนะครับผมมันเหมือนบับเบิ้ลบีเด็กๆนะฮะมันเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเราสามารถที่จะมาจัดท่าเล่นแบบไหนยังไงก็ได้เงี้ยฮะมันก็ดีไปอย่างนะครับเนี่ยเป็นแบบเนี้ยแล้วแต่เราจะจินตนาการนะครับก็แขนก็ปุ๊บปุ๊บลงได้แบบนี้ฮะเล่นได้เป็นแบบเด็กๆตึ้ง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 ขานี่อ้าได้เงี้ยตึ้ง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 อย่างเงี้ยฮ่าเข้าท่าตึ้งตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยฮะเนี่ยผมละชอบตัวนี้ที่สุดครับมันเป็นเลโก้ที่ว่าสร้างสรรค์แปลกๆนะครับผมนี่ตัวนี้สุดๆเลยนะครับผมนี่แล้วก็มากับล็อกดาวน์นะและล็อกดาวน์นี้ก็เท่นะครับแปลกดีมีอาวุธแล้วครับนี่ให้ดูเลยลูกเล่นพิเศษตรงไหนแล้วครับผมเอานี่โชว์อาวุธกันเลยมนุษย์ล็อกดาวน์ นี่ฮะแล้วก็มีระบบยิงนะครับหมุนอาวุธยิงมาตรงนี้จะมีข้างในมีสปริงยิงได้ด้วยนะครับผมยิงเนี่ย เห็นไหมครับสุดยอดเห็นไหมฮะมีสปริงข้างในตัวนี้เข้ามาสำเร็จนะครับไม่ต้องประกอบเลยใส่ลูกกระสุนเข้าไปอย่างนี้ครับปึ๊บเห็นไหมฮะตรงนี้เป็นลูกกระสุนสำรองให้หนึ่งลูกนี่เรายิงไปฮะโอ้โหกระเด้งสะใจเลยไหมครับผมนี่แหละครับนี่เป็นลูกเล่นพิเศษเขาในในชุดนี้โอ้เลโก้นี่ก็สุดๆจริงๆแปลกๆนะครับเออพอเล่นแล้วไปมากับว่าเนี่ยชอบตัวนี้มากกว่ายิงกระเด้งง่ายจริงเลยสปริงแรงดึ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 งเลยครับผมอ่าตอนนี้ได้ดูของแล้วตอนนี้ตัวอื่นเรามาดูตัวอื่นๆบ้างนะครับผมนี่ก็ปุ๊บเราเก็บเล่นปุ๊บอย่างนี้นะครับล็อกดาวน์ก็แขนขาก็เล่นได้แบบนี้ตุ๊บอ่าแล้วบีแล้วบีตุ๊บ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 อ่าสดสดอ่ะตอนนี้เรามาดูตัวต่อไปครับตัวนี้นะครับผมคอดแห่นะฮะสกรีนก็จะเออสวยดีครับผมแต่ว่าหัวนี่จะเหมือนกับบับเบิ้ลบีเป๊ะเลยนะครับผมลักไก่ลักไก่นะครับเพียงแต่ว่าทำสีสันแตกต่างกันดูหัวนะครับ ตอนแรกก็มองไม่ออกพอมาเปรียบเทียบกันแล้ว มันเหมือนกันเลยครับผมดาบก็ได้สีดำๆนะครับผมเออแต่แล้วมียานยานเดี๋ยวนี้เขาเขาเป็นคล้ายๆเครื่องบินรูปร่างแปลกๆนะครับผมนี่ฮะนี่อย่างนี้สวยๆยานส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณสักหกเซนนะครับหกเซนนะครับผมก็เราประกอบตามรูปแบบที่ว่าเขาให้คู่มือมานะครับผมอ่ะต่อไปมาดูออปติมัสพามนี่ฮะตัวนี้สุดเท่จริงๆเลยผมชอบตรงนี้ครับมันมีระบบแยกชิ้นมานะครับผมอันนี้เป็นรุ่น จี วัน นะครับผมหัวนี่สวยสุดๆนะครับเสียดายตรงสกินข้างหลังไม่มีนะครับอาวุธก็เท่เป็นปืนแบบนี้นะครับผมเอ้ยต่อไปก็มาดูตัวเอ่อไอออปติมัสพามอีกรูปแบบนะครับผมตัวนี้เป็นออปติมัสพามมูวี่นะครับผมตัวนี้เขาจะสูงกว่าปกตินะครับอยู่ที่ประมาณสักห้าเซนครึ่งนะห้าเซนครึ่งลองเปรียบเทียบกับออปติมัสพามตัวนี้เห็นไหมตัวเลขกันตัวเลขก็ตัวใหญ่เลยครับผมเห็นไหมครับผมอืมก็จะสวยไปคนละอย่างนะครับผมอันนี้นะฮะแต่ว่ารุ่น จี วัน ก็สวยรุ่นนี้ก็สวยเพียงแต่ว่าสกรีนของเขาว่ามันทึบๆไปหน่อยนะครับผมทึบๆไปนิดนึงนะครับผมก็เออก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าตรงนี้รถอันนี้รถเป็นของเออรุ่น จี วัน นะครับผมในยานพาหนะ จี วัน นะครับนี่รถสามารถที่จะพับได้บิดงอพับขึ้นลงได้โอ้สุดเท่รถนี่ผมชอบรถครับวิ่งฉิวเลยครับผมเนี่ยวิ่งฉิวจริงๆเอาให้ดูนะครับผมเห็นไหมฮะรถนี่สุดยอดเลยครับวิ่งล้อนี่หมุนติ้วติ้วติ้วนะครับอ่าต่อไปไหนรถรถยกโค้งได้ด้วยเห็นไหมปู้นี่รถบิดได้โอ้โหสุดๆนะครับสามารถที่จะเล่นตามที่เราต้องการเลยครับผมนี่โอ้โหสไลด์โค้งใช่ไหมเลี้ยวได้ด้วยเฮ้ย อ๋อ อ่าเป็นไงครับผมสุดๆนะฮะอ่าต่อไปนี่เป็นมาดูเออยานยานของเออออติมัสพามมูวี่นะครับก็เป็นแค่เนี้ย ง่ายๆแต่มีชิ้นสีแดงอยู่ข้างหลังนะครับผมอ่ะนี่เรียบร้อยแล้วสามแล้วแต่ผมมาดูดับเบิลบีบ้างดีกว่าดับเบิลบีดับเบิลบีตัวนี้นะครับผมมากับยานลำนี้นะครับผมยานของดับเบิลบีนี่ครับสวยที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่ามีชิ้นใสเยอะนะครับผมนี่ดับเบิลบีก็ปกตินะครับผมสกรีนหลังไม่มีนะครับผมเนี่ยเปรียบเทียบกับดับเบิลบีตัวนี้แล้วก็คนละไซส์เลยนะครับผมสูงใหญ่จริงๆเลยนะฮะเนี่ยฮะคนละไซส์เลยนะครับผมนี่ขนาดนี้เองนะฮะอืมต่อไปมาดูคอร์สไม่ใช่คอร์สแฮร์ดิฟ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 อันนี้รีวิวไปแล้วเออก็ดู นี่ดีกว่ารถรถของเขาก็ดัดได้นี่ครับรถของดิฟนะครับผมนี่วิ่งฉิวเหมือนกันครับปูฟู ฟูโอ้โหฟูนะครับแน่นอนครับมันสามารถที่สไลด์โค้งได้ด้วยครับผมผมชอบอย่างเงี้ยลูกเล่นเขาอย่างเงี้ยมันแปลกจริงๆเลยครับผมนี่นะแล้วแต่เราจะเล่นเลยครับอ่าโอเคครับผมอ่ะดิฟต่อไปมาดูฮาวฮาวฮาวก็จะเป็นแบบนี้เองผมชอบชิ้นใสอาวุธตรงนี้นะครับสุดเท่นะครับผมหน้าตาประมาณนี้นะฮะปืบเรียบร้อยต่อไปมาดูดิฟอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะเป็นรถดูกติมีปืนพิเศษเป็นชิ้นใสนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่เออลืมไปยานของเฮาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ยานนะครับยานนะครับส่วนตัวนี้เป็นยานของดิฟฮะก็คล้ายๆกับยานอันนี้นะครับผมนะฮะแตกต่างกันตรงที่ว่าตรงนี้มีหัวแหลมตรงนี้ก็จะเป็นโลรูปนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะแต่นี้มันจะยากตรงนี้แล้วครับผมจะต้องเอาเนี่ยฮะพวกอาวุธพวกเนี้ยทุกตัวนะครับผมเนี่ยทั้งตรงนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาประกอบเพื่อจะได้เป็นบับเบิ้ลบีตัวใหญ่ๆเลยครับผมตามหลังปกตรงนี้นะครับผมตามหลังปกตรงนี้นะครับเนี่ยฮะเอาอาวุธเอาเอาพวกอาวุธหนึ่งชิ้นนะครับผมไม่รู้อาวุธมีด้วยเปล่าไหมฮะผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็เอายานต่างๆมาประกอบเพื่อจะได้ รวมร่างให้เป็นเออบับเบิ้ลบีตัวใหญ่แบบนี้ นะครับผมนี่ฮะเนี่ยเป็นบับเบิ้ลบีตัวใหญ่แบบนี้นะครับผมเห็นไหมฮะนี่เลยนะแต่ว่ามันจะต้องถอดทุกชิ้นส่วนตรงเนี้ยทุกชิ้นส่วนตรงเนี้ยเนี่ยถอดออกมาหมดเลยนะครับผมแล้วก็เอามาประกอบให้เป็นบับเบิ้ลบีใหม่โอ้โหมันจะยากตรงนี้นะครับผมเบ็ดเสร็จแล้วตกอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยกว่าชิ้นอย่างเงี้ยฮะถอดมาหมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอไปถอดก่อนแล้วกันแล้วประกอบเป็นบับเบิ้ลบีให้ท่านได้ชมว่าจะเป็นแบบไหนข้างในนะครับผม จุ้ม เรียบร้อยนะครับโอ้โหบับเบิ้ลบีเท่ๆนะครับผมเรามาชมรอบๆตัวกันดีกว่านะครับผมว่าเท่จริงไหมนะครับผมนี่แหละครับเริ่มต้นที่ว่าด้านหลังด้านหลังสุดเท่มีชิ้นใสด้วยแล้วมีลูกล้อสี่ล้อเลยนะครับส่วนตรงขานี่ก็มีลูกล้ออีกหมุนได้นะครับผม สุดๆนะตัวนี้นะก็เป็นรายละเอียดนะครับก็ตรงตามปกทุกอย่างนะครับความสูงเขาก็อยู่ที่ประมาณสักสิบสามเซนกว่านะครับความกว้างเก้าเซนกว่าแล้วความหนาอยู่ห้าเซนกว่านะครับเหมือนตรงปกทุกอย่างเลยนะครับยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้ครับดีนะครับผมสุดๆนะครับเล่นไปก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าประกอบนี่ยุ่งยากสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่าจะต้องถอดเออพวกยานพาหนะเนี่ยแปดรูปแบบแล้วก็มีหุ่นบับเบิ้ลบีหนึ่งตัวซึ่งผมก็เสียดายนะครับมันเล่นสนุกจริงๆนะครับผมถอดออกมาทุกชิ้นส่วนแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ประกอบทุกอย่างก็ค่อยทำตามขั้นตอนไปมันก็มีจุดยากครับอย่างตรงนี้มันอาจจะบังตรงด้านหลังอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะประกอบตรงไหนก่อนตรงไหนหน้าไหนหลังเขาไม่ได้บอกว่าเอ้ยหนึ่งสองสามสี่เราต้องค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับผมนี่แหละครับก็จะเป็น ทำไปเรื่อยๆนะฮะจนหมดนะครับผมแปด แปด แปดโอ้โหแปดรูปแบบฮะตรงนี้ก็เป็นส่วนตัวเริ่มจากมือส่วนตัวประกอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะเสร็จตามขั้นตอนนะฮะใจเย็นๆนะครับผมทำตามขั้นตอนเขาจะให้เป็นชิ้นๆชิ้นๆอย่างนี้มาแล้วก็มากรอบจนเสร็จนะครับผมผมว่าเด็กๆเล่นไม่ได้หรอกครับสิบขวบยังเล่นยากเลยผมก็นี่นี่เนี่ยมองไม่เห็นนะเอาแว่นขยายส่องอย่างเงี้ยครับอุ้ยตรงไหนมันชิ้นเล็กๆนะต้องใช้แว่นขยายจริงๆนะครับผมเนี่ยตามเคยดีนะไปตรงไหนมันเป็นแบบไหนยังไงอย่างเงี้ยต้องประกอบทั้งหมดกว่าจะได้เป็นบับเบิ้ลบีอย่างนี้หนึ่งตัวแต่ว่า คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับผมท่านใดยังยังยังตัดสินใจไม่ถูกว่าเอ้ยแบบนี้ดีไม่ดีนะครับผมแนะนำเลยครับผมลองเปลี่ยนมาเล่นพวกเลโก้จีนอย่างนี้ไหมฮะมันก็อืมดีจริงๆนะครับผมมันก็เพลินนะครับสำหรับท่านที่มีเวลาว่างนะครับผมก็มาลองประกอบดูนะฮะเพราะว่าต้องใช้เวลานะครับอ่ะดูกันใกล้ๆสักนิดนะครับผมนี่ฮะรายละเอียดสีสันสวยงามมากตรงนี้เป็นเนี่ยข้อต่อมาเสียบเข้าไปแป๊บเนี้ยเสียบเข้าไปก็ง่ายๆพวกนี้ก็คือว่าเล่นต้องระวังนะครับเขาก็จะหลุดง่ายๆเพราะว่ามันไม่แค่เสียบเข้าไปไม่เน้นการใช้กาวอย่างเงี้ยเนี่ยเสียบเข้าไปแบบเนี้ยปุ๊บแค่นี้เองนะเนี่ยหลุดง่ายนะครับผมแต่ว่าคุ้มไหมครับเราเน้นตั้งโชว์ก็โอเคอยู่นะครับผมนะแล้วก็จัดท่าทางได้ตามใจเราชอบนะครับนะส่วนหนึ่งนะครับผมนี่จัดท่าทางเอาแขนนี่ขยับได้หมดทุกนะเล่นก็ต้องเบาๆมือนิดนึงนะครับพบของจีนนะครับในนี่เป็นบอลจอยแม่เนี่ยเป็นบอลจอยก็เสียบเข้าไปแบบนี้ปุ๊บตดนิ้วนี่ขยับได้หมดทุกอย่างนะครับผมนะฮะก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมเพราะว่า มันตรงนี้เขาเป็นพับได้หมดนะตัวนี้หมุนได้รอบเลยนะครับตึ๊ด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 เนี่ยฮะขานี่หมุนได้รอบหมดแต่ว่าหมุนไม่ได้หมุนแล้วบางทีก็หลุดอย่างเงี้ยฮะหลุดก็มีเราก็ใส่เข้าไปใหม่ฮะพวกนี้ซ่อมมันไม่ยากนะครับเพราะแต่ว่าต้องใช้เวลานะครับผมแล้วก็ต้องระวังแบบนี้เองนะฮะผมนี่อ่ะปุ๊บจัดเอาหมุนไปปุ๊บก็ตั้งจัดท่าทางเอาตามใจเราชอบแล้วครับผมเล่นก็นะอยู่ที่เราจะเล่นแล้วครับผมจัดเอาปึ๊บปึ๊บจัดท่าทางเอามือนี่ขยับได้หมดนะครับผมนี่จัดท่าทางเท่ๆนะครับก็เล่นไปนะครับเปลี่ยนบรรยากาศจากหุ่นแปลงร่างก็มาเล่นหุ่นแบบเลโก้แบบนี้ก็ดีนะครับผมชอบตรงนี้ครับระบบการยิงนะไม่ต้องถูกรื้อนะครับผมเนี่ยสุดยงนะครับสุดดีๆเลยครับล็อกดาวน์นะครับผมแต่ว่าเสียดายหุ่นบับเบิ้ลบีตัวนี้นะครับผมนะก็คงต้องหาซื้อมาใหม่อีกตัวนึงนะครับมามาประกอบใหม่เพราะว่ามันน่ารักดีอะน่ารักดีนะครับผมน่ารักน่ารักดีนะครับผมนะไปไหนเอ่ยนะฮะไหนไหนเอ่ยเดี๋ยว น่ารักจริงๆเลยนะครับผมบับเบิ้ลบีนี่บับเบิ้ลบีตัวนี้บับเบิ้ลบีตัวนี้น่ารักจริงๆเลยครับผมมันแปลกไม่เหมือนใครนะครับผมเดี๋ยวก็ซื้อมาประกอบเล่นอีกตัวนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามไว้เลยครับนะกดติดตามไว้เลยนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยครับที่กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะเอาของเล่นแปลกๆแปลกๆนำมารีวิวท่านได้ชมครับจะเป็นแบบไหนยังไงติดตามชมกันนะครับผมคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เฮ้ย เล่นสักหน่อยแม่มันน่าเล่นจริงๆเลยนะฮะบับเบิ้ลบีปุ้งจัดท่าทางเอาจึ้ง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 ไอ้ พี่ไอ้ไอ้ชี้ไอ้ มันยังไงครับ สุดๆยิ่งเล่นยิ่งสนุกนะครับผมอ๋อฮะ สวยก็สวย คุ้มค่าสองร้อยกว่าบาท